คติธรรม ทรี ดี เมื่อหลายสิบปีก่อน เด็กหนุ่มชาวอีสานสามคน ได้หอบผ้ามาทำงานกันอยู่ที่โรงงานสบู่แห่งหนึ่งแถวมหาชัย สามหนุ่มนี้มีชื่อว่า เสิร์ช เลียบ และบักมี่ ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน มีอายุ สิบแปด สิบเก้า ไล่เลี่ยกัน และมาจากหมู่บ้านเดียวกัน ด้วยความยากจนจึงทำให้ทั้งสามคนต้องดิ้นรนบากบั่นมาหางานทำ ซึ่งทั้งสามก็ได้เข้าทำงานอยู่ในแผนกเผากะลาปาล์มอยู่ในโรงงานสบู่แห่งนี้ วันแรกที่เข้ามาทำงานนั้น ปรากฏว่าหอพักคนงานที่มีอยู่เต็มทั้งหมด ซึ่งสามหนุ่มก็ไม่มีเงินที่จะไปเช่าบ้าน หรือว่าเช่าห้องข้างนอกอยู่ได้ ผู้จัดการจึงให้ทั้งสามคนเข้าไปอาศัยนอนอยู่ในห้องเก็บของกันก่อน ถ้ามีเงินพอ หรือว่าหอพักคนงานว่างแล้วก็ค่อยย้ายออกไป เมื่อเคลียร์ของออกให้มีพื้นที่พอที่จะนอนได้แล้ว ก็นำเสื่อน้ำมันมาปู โดยผู้จัดการได้ให้หมอนมาคนละใบ แล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัว หลังจากที่จัดแจงที่หลับที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าที่นอนของเสิร์ชนั้นมันอยู่ใต้ขื่อพอดี วันนั้นพอเลิกงาน หลังจากที่อาบน้ำกินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้ว ทั้งสามก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะหลับพักผ่อนในห้องนั้น โดยก่อนที่จะนอน บักมี่ได้พูดกับเสิร์ชว่า มึงนอนใต้ขื่อแบบนี้ โบราณเขาว่าไม่ดีนะ เราย้ายของไปที่ใหม่จะดีกว่าไหม ขนของจัดห้องใหม่กัน จากนั้นเลียบจึงพูดว่า มึงจะบ้าหรือวะ ทำงานมาเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ยังจะมาให้จัดของใหม่ ครึ่งคืนไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ทำงานก็ตกแผนกที่เหนื่อยมาก ยังดีนะที่ได้เพิ่มมากกว่าคนอื่นวันละสิบบาท ไม่งั้นข้าไม่เอาแล้ว แล้วเสิร์ชก็บอกกับทั้งสองคนให้นอนกันเถอะ อย่าไปคิดมากเลย โบรงโบราณอะไรของมึง กูเป็นคนนอนกูยังไม่คิดอะไร เมื่อเสิร์ชพูดแบบนั้น ทุกคนก็ต่างนอนหลับกันโดยที่ไม่ได้คิดอะไรต่อ แล้วคืนนั้นเอง เสิร์ชก็ได้ฝันเห็นหญิงสาวหน้าตาดีมายืนอยู่ที่ปลายเท้า ซึ่งดูแล้วอายุคงจะมากกว่าเสิร์ช แต่ผู้หญิงคนนี้สวยมาก เธอแต่งชุดโรงงานสบู่ที่เสิร์ชกับเพื่อนทำงานอยู่ เสิร์ชลุกขึ้นนั่งถามผู้หญิงคนนั้นไปว่าเธอเข้ามาได้ยังไง หญิงสาวตอบกลับมาว่าเธอทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วและอยู่ในห้องนี้ เสิร์ชถามต่อว่าแล้วพี่สาวนอนที่ไหนครับ ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็บอกว่าเธอนอนอยู่ตรงที่ที่เสิร์ชกำลังนอนอยู่ เสิร์ชตกใจถามเธอว่าอ้าวพวกผมนอนที่นี่แล้วพี่สาวจะนอนที่ไหนล่ะ เธอจึงบอกให้เสิร์ชนอนต่อ แล้วเธอก็ได้เข้ามานอนเบียดอยู่ข้างๆจากนั้นก็หันมากอดเสิร์ช ด้วยกลิ่นผมกลิ่นกายที่หอมบางๆของเธอนั้น มันทำให้หนุ่มวัยสิบแปดย่างสิบเก้าอย่างเสิร์ชหัวใจเต้นแรง จนในที่สุดมันทำให้เสิร์ชอดใจไม่ไหวที่จะกอดเธอตอบ แต่เสิร์ชก็แอบสงสัยอยู่ในใจว่า ในความมืดแบบนี้ทำไมถึงมองเห็นร่างของหญิงสาวได้ชัดเจนมาก ซึ่งในคืนนั้น เสิร์ชรู้สึกเหมือนตัวเองตื่นเต้นตลอดทั้งคืนเหมือนไม่ได้นอนหลับ จนกระทั่งได้ยินเสียงของเลียบตะโกนเรียก ซึ่งเลียบมาเรียกให้ตื่นไปอาบน้ำหาข้าวปลากินจะได้ไปเข้างานกัน เสิร์ชถึงได้รู้ว่าตนเองนั้นฝันไปแต่ก็รู้สึกอิดโรยเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน ในตอนที่นั่งกินข้าวกันอยู่บักมี่ได้ถามเสิร์ชว่า เป็นไงบ้างวะเสิร์ชมึงนอนใต้ขื่อ มึงฝันเห็นผีบ้างหรือเปล่าแล้วมึงนอนหลับไหมวะ เสิร์ชตอบเพื่อนไปว่า กูฝันดีนะกูฝันว่าได้กอดสาวสวยทั้งคืนกูมีความสุขมาก เหมือนกับว่ากูไม่ได้นอนหลับทั้งคืนเลยวะ เมื่อได้ยินเสิร์ชบอกอย่างนั้น บักมี่กับเลียบก็หัวเราะกันเพราะทั้งสองไม่เชื่อที่เสิร์ชพูด ต่างก็คิดว่าเสิร์ชคงจะนอนไม่หลับเองซะมากกว่า ในตอนค่ำของวันนั้น เสิร์ชกลับมานอนก็คิดถึงหญิงสาวเมื่อคืนมาก และอยากจะให้มันกลายเป็นความจริง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน แล้วเสิร์ชก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หลับไปได้ไม่นาน เสิร์ชก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวคนเมื่อคืนมากระซิบข้างหูว่าขอนอนด้วยคนนะ เสิร์ชดีใจรีบหันมากอดหญิงสาว แล้วเขาก็ถามเธอว่า พี่สาวชื่ออะไรหรอ หญิงสาวได้บอกว่าเธอชื่อออยเป็นสาวเหนือบ้านอยู่ลำพูน ออยบอกเสิร์ชว่า คืนนี้ต้องหลับนะอย่าตื่นเต้นแบบเมื่อคืนเดี๋ยวจะทำงานไม่ไหว แล้วสักพักเสิร์ชก็หลับไป เช้าวันต่อมาเสิร์ชก็รู้สึกสดชื่นมากกว่าเมื่อวาน ในใจก็คิดถึงแต่ออย ลุ้นแต่เพียงว่าคืนนี้ออยจะมาเข้าฝันอีกหรือเปล่า เลียบเห็นก็เข้ามาถามว่ามึงนั่งอมยิ้มอะไรวะไอ้เสิร์ช เสิร์ชก็ตอบว่ากูมีความสุขว่ะ ที่มาทำงานที่นี่ได้มานอนที่ห้องเก็บของกูฝันดีทุกคืนเลย บักมี่เดินเข้ามาหาแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นคืนนี้มึงให้กูนอนแทนได้ไหมล่ะกูอยากจะรู้ว่าฝันดีจริงหรือเปล่าหรือมึงแกล้งอำกู ตอนแรกเสิร์ชก็ไม่ยอมแต่เมื่อเพื่อนทั้งสองยืนยันว่าจะต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เสิร์ชพูดนั้นเป็นความจริง เสิร์ชจึงยอมที่จะให้บักมี่นอนแทนที่ในคืนนี้ เมื่อถึงตอนกลางคืน บักมี่ก็ได้มานอนแทนที่เสิร์ชอย่างที่คุยกันไว้ ปรากฏว่า เมื่อบักมี่นอนหลับไปได้ไม่นานก็ฝันเห็นเป็นศพผู้หญิงผูกคอตายขึ้นอืดตาถลนห้อยอยู่กับขื่อ เมื่อเห็นอย่างนั้นบักมี่ก็ถึงกับตาค้าง ศพนั้นหล่นมาข้างๆตัวบักมี่แล้วก็ไล่ให้บักมี่กลับไปนอนที่เดิมของเขา บักมี่ตกใจสะดุ้งลืมตาตื่นหัวใจเต้นแรง เขาลุกขึ้นนั่งร้องเรียกเสิร์ชว่าไอ้เสิร์ชมึงกลับมานอนที่เดิมของมึงเลยกูไม่เอาแล้วนอนใต้ขื่อกูฝันเห็นแต่ผี มึงอำกูใช่ไหมว่าไอ้เสิร์ชว่าฝันดีกูฝันโคตรน่ากลัวเลย จากนั้นเลียบกับเสิร์ชก็หัวเราะแล้วเสิร์ชก็กลับมานอนที่ใต้ขื่อเหมือนเดิม พอหลับแล้วเสิร์ชก็ฝันเห็นออย ซึ่งคราวนี้เสิร์ชได้บอกกับออยว่ารักเธออยากจะขอมีอะไรด้วย จากนั้นออยก็ร้องไห้ และบอกว่าเธอนั้นเป็นผีจะให้สมสู่กับคนได้ยังไง ซึ่งคำพูดของออยมันทำให้เสิร์ชชะงัก แล้วเขาก็บอกกับออยว่า ถึงจะเป็นผีผมก็รัก รักมาก แล้วพี่ออยเป็นอะไรตายหรอ เสิร์ชถามพร้อมกับกอดออยไว้แน่น แล้วออยก็เล่าว่าเธอนั้นทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว ผู้จัดการโรงงานคนเก่าได้มาชอบพอเธอ จากนั้นก็แอบได้เสียกัน ซึ่งออยเองก็รักเขามาก แต่พอเธอท้องผู้จัดการกลับบ่ายเบี่ยงไม่อยากรับผิดชอบ จากนั้นเขาได้สมคบคิดกับยามคนก่อน หลอกให้เธอเข้ามาจัดของในห้องนี้พวกมันช่วยกันรัดคอเธอจนตายแล้วนำศพของเธอขึ้นไปผูกคอกับขื่อเพื่ออำพรางว่าเธอฆ่าตัวตายเอง กว่าจะมีคนมาเจอ ศพของเธอก็ขึ้นอืดแล้ว เสิร์ชได้ถามออยว่าแล้วตอนนี้ผู้จัดการคนนั้นไปไหน ออยบอกว่าผู้จัดการมันถูกรถชนตายไปพร้อมกับเมียมัน ส่วนไอ้ยามเลวก็เป็นอัมพาตนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนอก ซึ่งเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่โรงงานเปิดใหม่ๆออยถามว่าเสิร์ชไม่รังเกียจพี่หรอเสิร์ชก็ตอบออยว่าไม่รังเกียจเพราะเขารู้สึกรักเธอมากและเขาได้บอกให้ออยมาหาเขาทุกคืนเขาจะอยู่กับเธอที่ห้องนี้ตลอดไป เวลาได้ล่วงเลยไป จนทางโรงงานได้สร้างที่พักคนงานเพิ่มจวนจะเสร็จ ผู้จัดการก็ได้บอกกับสามหนุ่มว่าอีกไม่นานพวกเขาจะได้ย้ายไปอยู่ที่พักคนงานและไม่ต้องนอนในห้องเก็บของอีกแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เสิร์ชรู้สึกเศร้าใจมาก หน้าตาไม่สดชื่นจนเพื่อนต้องถาม เสิร์ชจึงได้เล่าเรื่องออยให้เลียบกับบักมี่ฟัง พอได้ยินเรื่องออยที่เสิร์ชบอกทั้งสองก็ตกใจมาก บักมี่พูดขึ้นว่า มึงจะบ้าหรือไงวะไอ้เสิร์ชไปหลงรักผี กูละขนหัวลุกเลยต้องเป็นผีผู้หญิงที่กูฝันเห็นแน่ๆ ไอ้เสิร์ช วันอาทิตย์นี้มึงไปรดน้ำมนต์กับกูเลยผู้หญิงหน้าตาดีๆชอบมึงตั้งหลายคน ชิบหายดันไปหลงรักผี กูไม่ไปหรอก กูรักของกูอ่ะ มึงไม่รู้หรอกว่าพี่ออยเขาน่ารักแค่ไหน ผู้หญิงคนอื่นข้าไม่สนหรอก เฮ้ย มันเป็นผีมันจะปลอมแปลงให้สวยขนาดไหนก็ได้ มึงเลิกคิดบ้าๆเถอะความจริงตอนเนี้ย มันก็กลายเป็นเถ้ากระดูกลอยตามน้ำหรือถูกฝังดินไปแล้วไม่มีใครเขาเก็บกระดูกผีตายโหงเอาไว้หรอก และในคืนนี้เสิร์ชก็ฝันเห็นออยเหมือนกับทุกคืน ออยร้องไห้บอกว่าต่อไปเธอก็คงเหงาอยู่ในห้องเก็บของนี้เพียงคนเดียว เสิร์ชน้ำตาคลอบอกว่าเขาจะอยู่เป็นเพื่อนออยตลอดไป จะไม่ทิ้งออยไปไหน ใครจะว่ายังไงเขาไม่สน ออยบอกว่าเหลือเวลาอีกสองวันเสิร์ชก็ต้องย้ายออกไป ซึ่งเธอตามเสิร์ชไปด้วยไม่ได้ เธอต้องอยู่แต่ในนี้ เราคงต้องพรากกันอยู่ดี เสิร์ชได้ถามออยว่า มีทางไหนที่ผมจะไปอยู่กับพี่ได้บ้าง ออยจึงถามเสิร์ชว่า รักพี่จริงหรือเปล่า ถ้ารักและจะอยู่กับพี่ก็จะต้องตัดใจจากทางบ้านได้ไหม เสิร์ชตอบออยไปว่าได้เพราะแม่เขานั้นตายไปแล้ว ส่วนพ่อก็ไปมีเมียใหม่ และมีน้องใหม่ไปแล้ว เขาคงไม่สนใจหรอก ถึงจะส่งเงินไปให้ทุกเดือนเขาก็คงจะอยากได้แค่เงินเท่านั้น เสิร์ชพูดออกมาแบบน้อยใจ ถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่กับพี่นะ พี่จะพาไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วเราก็จะได้อยู่กันแบบผัวเมีย เสิร์ชก็พยักหน้ารับคำด้วยความดีใจ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏว่าเสิร์ชเป็นไข้ มันเป็นเช้าวันอาทิตย์เลียบกับบักมี่ชวนเสิร์ชไปหาหมอแต่เสิร์ชไม่ยอมไป บอกว่าตนไม่เป็นอะไรมากแค่ปวดหัวนิดหน่อย แต่เสิร์ชก็ลุกไม่ไหว เพื่อนทั้งสองเอาข้าวมาให้เสิร์ชก็กินไม่ลง แล้วเสิร์ชก็เล่าให้เพื่อนฟังเรื่องตัวกับออยว่าจะอยู่ด้วยกัน ตนนั้นได้รับปากออยแล้ว บักมี่จึงพูดขึ้นว่า มึงจะบ้าหรือไอ้เสิร์ชมึงจะไปอยู่กับผีได้ไง นี่มึงหลงมันขนาดนี้เลยเหรอ มึงเลิกคิดเดี๋ยวนี้นะกูจะไปเช่าพระที่วัดมาคล้องคอมึง ว่าแล้วบักมี่ก็รีบเดินออกไป ส่วนเลียบนั้นก็นอนอยู่เป็นเพื่อนเสิร์ช เลียบนอนมองเสิร์ชได้ไม่นานก็เผลอหลับไป สองชั่วโมงต่อมา บักมี่ก็นำพระเครื่องกลับมาและเรียกบอกเสิร์ชว่าได้พระมาแล้ว แต่เสิร์ชกลับนอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน เมื่อบักมี่ใช้มือเช็คดูลมหายใจจึงรู้ว่าเสิร์ชนั้นได้สิ้นใจไปแล้ว ซึ่งมันทำให้บักมี่และเลียบตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ฝากศพของเสิร์ชไว้กับมูลนิธิแล้วเลียบกับบักมี่ก็กลับบ้านนอกมาส่งข่าวให้พ่อของเสิร์ชได้รู้เพื่อไปรับศพเสิร์ชแต่พ่อของเสิร์ชนั้นไม่มีเงิน แต่ยังดีที่มูลนิธิเขาให้โลงฟรีและส่งศพกลับบ้านให้ฟรี แล้วก็ได้จัดงานศพแบบเรียบง่าย ชาวบ้านช่วยกันนำฟืนมาช่วยเผาตามมีตามเกิด จนกระทั่งผ่านพ้นไป ทางฝั่งเจ้าของโรงงานเมื่อรู้ว่ามีคนตายในห้องเก็บของที่เคยมีคนผูกคอตายมาก่อน ก็ได้สั่งให้รื้อห้องเก็บของนั้นทิ้งเสีย โดยที่ก่อนจะรื้อก็ได้ตั้งศาลเล็กๆไว้ข้างกำแพงโรงงานหลังห้องเก็บของนั้น เพราะออยได้ไปเข้าฝันเจ้าของโรงงาน บอกว่าถ้ารื้อห้องจะต้องตั้งศาลไว้ให้เธออยู่กับคนรักไม่อย่างนั้นโรงงานก็จะพบกับหายนะ เวลาผ่านไปจนเลียบกับบักมี่แต่งงานมีลูก และพวกเขาก็มักจะสอนลูกๆของตนอยู่เสมอว่า อย่าได้นอนใต้ขื่อเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นบ้านใคร เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้สอนให้รู้ว่า เราควรจะเชื่อคำโบราณที่ท่านห้ามกันไว้บ้าง ซึ่งคำห้ามโบราณต่างๆนั้น ก็สามารถช่วยให้เรารู้จักระมัดระวังตัว และช่วยให้ใช้ชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ